ช่วยด้วยค่ะคุณผู้ชมดิฉันโดนผีหลอกก็เมื่อวันก่อนนะสิคะดิฉันหลับอยู่ดีๆก็รู้สึกเหมือนมีใครจ้องเลยลืมตาขึ้นมาดูค่ะดิฉันน่ะช็อกเลยคุณผู้ชมดิฉันขวัญผวาและกลัวมากเลยค่ะคุณผู้ชมก็เลยรีบออกไปจากห้องซื้อลอตเตอรี่อย่างไวอะค่ะ แต่ก็นะคุณผู้ชมเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยทำให้ฉันซื้อหลายใบมากจนเงินที่เก็บไว้เนี่ยแทบหมดเลยค่ะ
เลขที่ออก
โอ้ยพลาดนิดเดียวงวดหน้าเอาใหม่อย่าหมดหวังค่ะแต่ระวังอย่าซื้อเยอะไปนะคะเพราะว่าการซื้อสลากกินแบ่งที่มากเกินไปเนี่ยอาจมีภาวะเสี่ยงการติดสลากได้
ตอนนี้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือ จี แอล โอ
เขาร่วมสร้างการตระหนักรู้เกี่ยวกับโทษของการพนันค่ะ
หากกังวลว่าตัวเองหรือคนใกล้ตัว
มีพฤติกรรมการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมากเกินไปจนเริ่มส่งผลกระทบในด้านต่างๆ
สามารถเข้าไปดูและทำแบบประเมินได้ดับเบิลยู
ที่
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท จี แอล โอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช
เข้ามาปุ๊บนี่คุณผู้ชมเลื่อนมาอยู่ตรงนี้เลยนะคะเห็นไหมชัดเจนค่ะสามารถทำแบบประเมินได้เลย
หรือโทรมาปรึกษาได้ที่ศูนย์ จี แอล โอ Call Center
ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด เก้า เก้า เก้าเก้า
กดเก้าได้เลยนะคะได้ในวันและเวลาทำการ
เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
ซื้อสลากแต่น้อยใช้สอยอย่างประหยัด
ไม่อัตคัดเงินทองค่ะ